ครับผมและพิธีกรในวันนี้นะครับผมผมเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการ
เดือนเกี้ยวเดือน special ครับผม
เดือนเกี้ยวเดือน special ครับผมสำหรับรายการวันนี้ผมคือพิธีกรครับผมซึ่งผมเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับผมอยากจะถามคำถามที่พิธีกรคุณจะถามว่า ก็เข้ามาครับผม คุณสองคนที่ไปออกงานกันนะครับแล้วมีการแบบว่ากินป๊อกกี้ดูดปากกันดุบดับดุบดับคุณไม่รู้สึกอะไรคุณชอบกันจริงๆหรือเปล่าครับ
พวกเราชินครับผม
แป๊บนึงครับพิธีกรหายใจ
โอเคต่อมาครับ
เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ครับพี่กรณ์ถามอะไรนะครับทวนคำถามให้ผมอีกรอบหนึงครับ
โอเคครับผมตอนนี้คุณไปออกงานกันสองคนนะครับผมและมีการแข่งขันกินป๊อกกี้กันครับผมกินป๊อกกี้กันแล้วสามคู่คู่อื่นเขาไม่เห็นกินป๊อกกี้แล้วรู้สึกดีแบบคุณเลยคุณทั้งสองคนกินป๊อกกี้กันแล้วแบบว่าเหมือนดูดปากกันจริงๆเลยพวกคุณชอบกันจริงๆหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีได้ไหมพี่
เออมันไม่ค่อยชัดเลยพี่ขออีกรอบขออีกรอบถามว่าอะไรนะพี่รายการอะไรนะ
ขออีกรอบ
คือคุณสองคนกินป๊อกกี้ด้วยกันนะครับผมชอบกันไหมครับ
เดี๋ยวคำถามมันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เออมันจริงๆมันยาวกว่านี้
เออ
ขอยาวๆหน่อย
พอแล้ว
ตอบเลยครับ
ไม่จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าวันก่อนที่เราไปถ่ายรายการ
บอกใครครับ
บอกนี่นี่
บอกบอกพี่
อ๋อ
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
อ่า
โอเคโอเค
วันที่เราก่อนไปถ่ายรายการอ่ะเราได้ผ่านการซีนจูบ
ใช่
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เทคครับผม
โอ้ย
ทำให้เราเจอเอ่อเกมอย่างนี้เราเลยชินครับ
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
โอ้โหตอนนี้นะฮะเรามีนะครับการแสดงมาให้ทุกคนดูให้ทางบ้านได้ฟินกันนะครับผมกับกับฉากสองฉากที่หมอป่ากับวายโยเล่นด้วยกันนะครับผมเอาฉากแรกก่อนดีกว่าฉากแรกก่อนดีกว่าฉากแรกคือฉากข้าว คุณแจ
อ่า
แดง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  เราจะเล่นให้ดูนะครับผม
อ่าลองข้ามไปดูกันครับ
สดๆกันนะครับผมเป็นของขวัญสำหรับ อี พี พิเศษนี้หมอป่าครับเล่นเลยครับผม
มาครับ
เชิญชมครับ
แต่รถไม่มีมีแต่กุญแจบ้าน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบรรยายบรรยาย
กุญแจบ้านใครครับ
กุญแจบ้านพี่ครับผมโอเค
ทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่งกันไหม เมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกัน จนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไป แค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยาย เป็นรักแท้ตลอดไป
เครื่องแล้ว
ถ้าแกล้งอีกทีนะตีปากแตกเลย
โอ้ย
เออ
เออ
เอ๊
จบไปแล้ว
เอ
จบไปแล้วครับซีนแรก
โอ้
แรก
โอ้
โอเค
แปรงฟันแล้วแปรงฟันแล้ว
ต่อมาซีนที่สองนะครับผม เป็นซีนที่เขาเรียกว่าในนิยายเนี่ยบรรยายไว้แล้วก็ยังขาดไปอยู่ในประโยคประโยคนึงของหมอป่าพูดนะครับ อยากจะให้พี่ก๊อตนะครับผมแล้วก็พี่บาสเนี่ยเล่นให้ดูหน่อยว่าประโยคที่ขาดไปในที่นิยายเขาเคยทำไว้นะครับผมที่ละครเนี่ยไม่ได้ทำเนี่ยคือประโยคอะไร
ได้ครับ
นะครับผมและฉากอะไร ฉากนั้นก็คือโอเค
อ๋อโอเค
พี่ครับ
เหตุการณ์ณวายโยเมารถ
เราต้องลงไป
ตรงไหน
รถ
นั่งอ่ะ
นั่งกับพื้นเลยนั่งกับพื้นเลยครับ
เหรอ
อ่ะนั่งพี่นั่ง
เหตุการณ์ณวายโยเอาหมอคิดเข้ามาขับรถข้างหน้ามาขับรถข้างหน้าอ่ะ
อ๋อ หมอบีมา
หมอพี่ถ่ายกล้องอยู่ไงหมอพี่เป็นตากล้องอยู่อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ด้วยด้วยชูด้วยเขาจะได้เห็นแบบอ่าอย่างเงี้ยอ่าโอเค
เดี๋ยว
อ่า
อ่ะ
เออเอาขับรถให้กัน
อ่ะขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย
โอเค
อ่าเอานะ
อ่ามา
นอนนะ
ตอนนี้ตอนนี้วายโยนั้นเวียนหัวเป็นอย่างมากเพราะว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อย
ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม
ยังดิยังไม่นอนตักกันดิ
อ่ะโอเค
เออ
งัวเงียก่อนงัวเงียก่อน
โรงเรียนแล้วล้มลงมา
โอเคสามสี่ action ครับ
โห น้องมันหัวงงเงอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวก็โขกเอาหรอก
เอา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 
แล้วคุยหัว
เออสองบทเนี่ยโอเค
อ๋อ เออ
น้องหัวมันโงกเงกหมดแล้วเนี่ย
งงเงก
เฮ้ยไงดีวะ
มีมีเสียงเข้ามาได้นะถ้ามีอะไรหรอกอ่ะ
อ่ะบีม
เอาไงดีวะ
มีไหม
เฮ้ยมึงจับน้องนอนดีๆดิวะ
เอาได้ได้ได้
โอเค วายโยก็รู้สึกเออสบายสบายมากจนเผลอพูดคำนี้ออกมาว่า
จริงๆแล้วมันก็สบายดีนะ
เอ้ย
และหมอป่า
ก็พูดประโยคที่หายไปนะครับ เอ้า อ๋ออ๋อโทษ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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่เข้ามาเข้าเข้าที่นี่ไม่ไม่เข้าที่นี่เข้าที่เลยเข้าที่นี่เลย
โทษโทษโทษเอาไป อ่าเอาพูดแบบ
จริงๆแล้วมันก็สบายดีนะ
เอ้ย
สบายก็อย่าไปนอนตักคนอื่นล่ะ
เอ้ย
ตบมือ
เอางี้ เรามาถามคนอื่นกันบ้างดีกว่า
เออ
เนี่ยตั้งกล้องเลยพี่ตีแล้วเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดมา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 
เอามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่าพิธีกรแล้วกัน
เข้ามา
มาผมเป็นพิธีกรเอง record แล้ว record แล้ว ไป ไปเอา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 
อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เดือนเกี้ยวเดือน special
เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บไหมโอ้
เจ็บจริง
โห
เจ็บเลย
เล่นแหละ
โอ้มึงได้ค่าตัวมึงได้ค่าตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
เจ็บมึงเนาะ
มึงได้ค่าตัวเท่าไหร่อ๋อ
สองร้อย
มาคำถามแรกดีกว่าคำถามแรก
เจ็บหัวเข่า มา
ครับผม
ดีกว่า
เจ็บจริง
มา
เมื่อกี้เจ็บจริงอะ
พี่คิมครับผม
อ้าวผมพี่เหรอ
ใช่ครับผม
อ่ะโอเค
ไอ จี พี่คิม
อ่า
อ่ะ status แปลกๆตลอดเลยอ่านแล้วไม่เข้าใจ
เครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเครื่องซักผ้าผมเห็น
เออใช่มันคืออะไร
อ๋อ
บ่อย
พี่น้ำยาซักฟอกอะไรเงี้ย
คือ คือจริงๆอ่ะ พี่ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้คิดเว้ยไม่ได้คิดอะไรในหัวเลยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็นึกจะพิมพ์อะไรเบอร์หลับตาพิมพ์ข้างเดียวเงี้ย
ตาม feel ตาม feel อ๋อ
ตาม feel ตาม feel เพราะงั้นมันจะ
ตาม feel ปล่อยไปตามหัวใจเออ
มันเลยไม่ค่อยมีความหมายอะไร
อ๋อ
อย่าไปสนใจเลยติ๊งต้อง
โอเค
เออ
พูดถึงเรื่องแคปชั่นเนี่ยคอปเตอร์เนี่ย
ครับผม
รู้สึกว่าจะมีอะไรนะแฮชแท็กเป็นของตัวเองไอ้
เอออะไรบาส
เออ
ไหลยิกยิง
เด็กอ้วนที่แท้จริง
ยิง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 ใหญ่ยิงใหญ่ยิงยักใหญ่ยิงใหญ่
ยิงยักไก่ไป ไปยิง
ยัก
ยิง
ยิก
ไหลใหญ่
ยิงยิง
ยิงยิงกัก
รักเล็ก
ยิง
ไก่ไปกุ๊กกุ๊กอะไรนะ
ไม่มันคือแฮชแท็กใหญ่รักยิ้มยักไหล่สองพันสิบเจ็ดครับ
เออ
อะ
ผม
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
ใหญ่รักยิ้มยักไหล่สองพันสิบเจ็ด
ไหนทุกคนลองพูดดิอ่ะพี่เต้ก่อน
ใหญ่รักยิ้มยักไหล่ สองพันสิบเจ็ด อ่า
อ่า
อ่ะพี่ตี
ใหญ่ใหญ่ยักษ์ยิ้มยักษ์ใหญ่
สองสิบเจ็ด
เออ
อย่ายักลิ้มยักไหล
เอ
เอ้ยใหญ่ยักษ์
อ
อ้าวก๊อตก๊อต
ลิฟเอ้ยงง
อ่ะของ
จะดึงทำไม
ไหลรักยิ้มรักใหญ่
โอ้ย
เอ้
เออ
ย
อ่ะคุณพูดครับ
ใหญ่รักยิ้มยักษ์ไหล่สองพันสิบเจ็ดครับ
อ่า
เออ
ผม
ของจริงเข้ามา
ครับผม
ใหญ่ยักษ์ยิ้มยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ยิ้ม
พอแล้วพี่
ยักษ์ใหญ่อะไร
โตเป็นยักษ์ใหญ่เลย
พูดยากพูดยากพูดยากมากพูดยากมาก
ยากยาก
อ่าหลายๆคนเขาก็มีแฮชแท็กเป็นของตัวเอง
ใช่
ของพี่เต้แฮชแท็กอะไรครับ
ของของของเต้เต้มีไหม
เตติดชีวิตโลเทค
มีครับ เต้ติดครับเต้ติดชีวิตเขาตั้งให้
ใช่เต้นติด
ทำไมทำไมเหตุผลเพราะอะไร
เพราะเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับ
อ๋อ
เขาเขาตั้งให้เขาเลยตั้งให้
อืมอืมอืม
เขานี่ใครครับผม
น้องๆแฟนคลับ
อ๋อ
อ่าของของเต๋ของเต๋
แล้วพี่ตีล่ะครับผม
อยู่
มึงจะเสียงดังทำไม
อยู่แค่นี้อยู่แค่นี้เอง
มึงจะเสียงดังทำไม
เป็นพิธีกรไง
อ๋อ
เออ
พิธีกรต้องเสียงดังใช่ไหม
ใช่นิดนึงนิดนึงฟังชัดหน่อย
โอเคโอเค
ตีนะ
พี่เตครับผม
โอ้ยครับผมแท็กตีเหรอ
อืม
ตีคนขี้แกล้งครับผมสองพันสิบเจ็ดครับ
ตี จ้า
อ่ะตอบให้เลยเรียบร้อย
ใช่ตอบให้แล้ว
ตีคนที่แก้วไปเจ็ด
อะไรของบาสของบาสของบาส
ใช่
ก๊อตอิทธิพัทธ์ครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วของกูของกู
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับผม
เอาเอาเร็วดิ
แฮชแท็กมึงอะแฮชแท็กมึงอะ
แท็กแท็ก
เอาเอา บาสเด็กอ้วนที่แท้จริง
บัสเด็กอ้วนที่แท้จริงครับผม
เออ
ใช่ใช่อ่ะที่ผมสงสัยมากคือแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบอะไรที่เป็นความส่วนตัวของตัวเองแบบไลฟ์
อ่า
อ่าใช่
สไตล์อย่างเช่นรักยิ้มรักใหญ่อะไรเงี้ยคน
ขอเล่นบ้างขอเล่นบ้าง
อ่า
ขี้แกล้งอะไรเงี้ย low tech อะไรเงี้ยอ้วนที่แท้จริง ของก๊อตเนี่ยใช้ก๊อตอิทธิพัทธ์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับเพราะว่าแฟนคลับตั้งให้
อ่ะเอางี้ดีกว่าพวกเรา
เออ
พวกเราพวกเราช่วยคิดช่วยคิดแคปไอ้ไอ้แฮชแท็ก
แท็ก ของก๊อต
นะแบบของก๊อตมั่งดีกว่าจะได้มีอะไรแปลกๆมั่งนอกจากชื่อ
ได้ครับ ยินดีเลยฮะ เออยินดีเลยครับผม
ก๊อตคิดชีวิตนอนหลับนะ
อ่ะ อะไรนะอะไรนะ
เอออะไรนะอะไรนะ
อ่ะ
ให้พี่ให้พี่คิมแล้วกันเพราะว่าพี่คิมคิด
เออใช่พี่
เอางี้พวก
เอ้าให้พี่เต้ครับผมให้พี่เต้
แคปชั่น
เออ
ทำอะไร
พวกเราพวกเราพวกเราคงคิดกันไม่ออกหรอก
เออ
เอาเป็นว่า
ใช่
พี่ๆทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่า
ดูดูพวกเราอยู่นะฮะ
ดูคลิปเราเนี่ยเนี่ยช่วยคิดด้วยว่าก๊อตเราควรจะมีแฮชแท็กอะไรที่แบบเอาไว้ตลกตลก
ขอสั้นๆนะครับ ขอ
ใช่
อ่า
สั้นๆ
ใช่
ก๊อตสั้นๆครับผม
สั้นๆใช่ อ่ะอ๋อโอเคคุณคอปเตอร์ครับผม
ครับผม
ผมนี่คิดแคปชั่นเก่งมาก
อ่า
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นนี่คอปเตอร์ลองลองเอามา
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคอปเตอร์แล้ว
เอางี้เนี่ยเอาโทรศัพท์สี่คนเนี่ยถ่ายรูปด้วยกันเดี๋ยวพอเอามาปุ๊บ
เออ
skill การคิดแคปชั่นของผมเนี่ยขั้นเทพขนาดไหน
เออ
คุณโนอ่ะไปไปถ่ายรูป
เดี๋ยวขอรูปมา
ขอเต็มตัวครับผม
เต็มตัวนะหนึ่งสอง action
คอปเตอร์นั่งอ้าชี้มือขึ้นฟ้า อยากจะบอกเขาว่า ถ้าหาจึงเบย
พี่เต้ครับ
ครับผม
ในกองเนี่ยพี่เต้ก็จะมีฉายาครับว่าเต้ซีนเดียวคืออะไรครับผม
เต้ซีนเดียวคือ ไปถึงครับ ได้ถ่ายซีนเดียวกลับเลยครับ ไม่ตีก็มีฉายาเหมือนกัน
ตีมีเหรอ
ตียกซีน
มาตั้งแต่กี่โมงนะครับผม
มาตั้งแต่ มาตั้งแต่ประมาณสามสี่โมงเย็นครับผม
ครับผม แล้ว
ก็ได้ถ่ายดีอีกวัน
แล้วเขาบอกว่ายกกองตอนสามทุ่มครับผม
อ๋อ
แต่งหน้าเรียบร้อยหมดละโอ้โหรอเลย
เออแล้วเป็นไง
น้องตีพี่ขอยกนะ
จริงๆพี่ตีถึงจะโดนยกขนาดนี้แต่เขามีแฟนคลับเยอะนะทั้งไทยทั้งประเทศทั้งประเทศจีนเนี่ย
ไหนพูดจีนให้ดูหน่อย
ไหนๆลองพูดจีนดิเขาบอกว่าพี่ตีเนี่ยคล่องมากครับผม
จีน
กระโดดลงไปตรงนู้น
นี่เหินเขออ้ายหวอสีหวนหนีครับผม
แปลด้วยแปลด้วย
แปลว่าคุณน่ารักมากแล้วก็ผมรักคุณนะครับ
เอ้ย
บอกว่าห้าคนนะครับ เคยโชว์หุ่นแล้วนะครับ
ครับ
เหลือแค่ตี
เป็นที่หนึ่ง
และนี่คือความเซ็กซี่
ไปที่สองไปที่ไปที่ค่ายแหมแหมคนนี้อยากถอดจัง
อยากแกล้ง
อ่า
เอ้ย
เอ้าไม่ให้ไม่ให้พี่เต้
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่า
เหมือนเป็นโรคเลย
โอ้ยพี่พี่
ฮะ
หิวข้าววะเนี่ย
ไปกินดิ
แล้วไปกินเออ
ก็ไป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 
ไป
ไปดิไปเลย
ไปเลยไป
ไป
ไปเลย
กูไปกินก่อนไม่ไหว
ไปไปไปกินข้าวกินข้าวกินข้าว
พี่อย่าลืมกดมิเตอร์ดิ
ไม่ไม่กูเหมากูเหมา
คนขับรอคนขับรอไปโอ้ย
อ่ะ
โอ้โหอร่อยมากเลยเนี่ย
ยัง
อ๋อยังเหรอ
อดนะครับ
ช้าอดนะครับผมบอกเลย
ร้านประจำพวกเราเลยนะ
ใช่แล้ว
ชื่อร้านอะไรครับ
ระเบียงแซ่บเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเข้าออฟฟิศใช่ไหม
อืมใช่พี่
สีมันต้องใส่นี่ด้วย
พอแล้ว
อ่ะ จิ้มโหนี่นั่งผิดที่จริงๆนะเนี่ย
เอาเอาเอา
อันนี้ไม่ได้